สวัสดีครับทุกท่านนะครับ สวัสดีวันนี้นะครับมากับความชุ่มฉ่ำนะครับ พายุเข้าอีกแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ 17 นะครับ วันนี้ก็ปาเข้าไปวันที่ 19 นะครับ มา 2-3 วันแล้วนะครับ ก็คลิปนี้นะครับมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ จากชมต้นทุเรียนนะครับ ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศเป็น ผลไม้ชนิดอื่นนะครับ ต้นที่ถ่ายอยู่นี้คือต้นเชอรี่นะครับ ปกติแล้วดอก งามมากนะครับ แต่ว่าพอเจอพายุเข้าเนี่ยก็ร่วงเยอะนะครับ ถ้าเกิดเขาได้น้ำนะครับ ก็จะติดผลตลอดปีนะครับ แต่วันนี้จะพาท่านมาอัปเดตนะครับ ยอดเงาะนะครับ หลังจากที่มีหลายท่านนะครับ สอบถามมานะครับว่า หลังจากที่ตัดยอดไปแล้วนะครับ ผ่านไปได้1 เดือนเนี่ยนะครับ ว่าเขาโต หรือว่าเขาแตกยอดไปแบบไหนนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านมารับชมนะครับนี่นะครับ ทานผลเชอรี่ไปด้วยนะครับ อร่อยนะครับ เป็นเชอรี่หวาน ญี่ปุ่นนะครับ พันธุ์ จากญี่ปุ่นนะครับ จะมีรสชาติ หวานอมเปรี้ยวนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ก็มาดูต้นเงาะนะครับ มีหลายท่านนะครับที่ ปลูกแล้วนะครับ 3-4 เดือนเนี่ยต้นก็ยังไม่ขยายนะครับ ผมก็แนะนำให้ ตัดยอดนะครับ เพื่อกระตุ้น นะครับ ยอด นะครับ ดูตัวอย่างต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็ลงดินได้นะครับ ก็ครบกำหนด2 เดือนกว่านะครับ2 เดือนกว่า นะครับ2 เดือนกว่านี่คือแต่ก่อนนี่คือเขาจะมียอดเดียวนะครับ ขึ้นตรงนี้ นะครับ เป็นยอดเดียว ผมก็ทำการตัด แล้วเขาก็แตกออกนะครับ1 2 3นะครับ เป็น3กิ่งแบบนี้ นะครับ เราก็จะได้ทรงพุ่มแล้วนะครับ แล้วก็มีต้นเล็กอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ปลูกลงดินไปได้2 เดือนนะครับ ก็ ทำการตัดยอดเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนะครับ ช่วงนี้นะครับน้ำก็ท่วมนะครับหลายพื้นที่นะครับ รวมทั้งบริเวณ หมู่บ้านนะครับที่ผมอยู่นี่ก็ท่วมเหมือนกันนะครับ น้ำลำธารก็เริ่มเอ่อล้นนะครับ นี่ครับ ต้นเงาะเวลาเราตัดยอดจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นต้นเล็กนะครับผ่านไป1เดือน นะครับ1เดือนพอดีที่ทำการตัดยอดนะครับ นี่ครับบางท่านอาจจะยังไม่ได้ดูคลิป ก่อนหน้านี้นะครับที่ทำการตัดยอดคือตัดยอดจะตัดอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับนี่ครับยอดแต่ก่อนเขาจะมีกิ่งเดียวตรงนี้ขึ้นมานะครับ เป็นลำต้นไม่มีการขยายอะไรทั้งสิ้นนะครับอยู่แบบนี้นะครับ ก็ปลูกไปได้2เดือนนะครับที่สวนเนี่ยจะใช้เวลา2เดือน 2-3 เดือนผมถึงจะเริ่มทำการตัดยอดนะครับ เราไม่ตัดก็ได้นะครับปล่อยให้เขาโต เองก็ได้นะครับแต่ว่าการตัดยอดเนี่ย มันจะ กระตุ้นแล้วก็ เราจะได้กิ่งนะครับที่เป็นทรงพุ่มตามใจเรานะครับว่าเราอยากจะให้ ทรงพุ่มเป็นแบบไหนนะครับ นี่ครับเราก็ตัด พอผ่านไป1เดือนนะครับ ยอดเขาจะไม่แทงขึ้นข้างบนนะครับเขาจะแทงอยู่ข้างล่างนี้นี่ครับเห็นไหมครับ นี่เขาจะมาแบบนี้นี่ครับมาแล้วนี่1กิ่งนะครับ2กิ่ง3กิ่ง4กิ่งนะครับ5นะครับ5แล้วก็นี่ครับ ข้างล่างก็จะเริ่มแตกมาอีกนะครับนี่ครับ เขาจะแตกเหนือ ขึ้นมานี่ครับนี่ครับขึ้นมา แล้วเราค่อยมาเลือกนะครับมาเลือกตัดนะครับให้เขาแข็งแรงก่อน นะครับให้ยอดตัวนี้แก่แล้วก็สมบูรณ์ก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาแต่งเอาทรงพุ่ม นะครับว่าจะให้ทรงพุ่มเนี่ย ไปด้านไหนนะครับให้รอบต้นแบบไหนนะครับ แล้วต้นเงาะก็จะ ไม่สูงนะครับเขาจะออกไปด้านข้าง นะครับก็จะทำให้ลูกเงาะเนี่ยดกนะครับ แต่ถ้าเราปล่อยให้ต้นสูงอย่างเดียวเนี่ยนะครับลูกเงาะก็จะไม่ค่อยดกนะครับแต่งกิ่งลำบากนะครับแล้วก็เก็บผลผลิตยากนะครับ ตัวนี้ก็จะออกไปด้านข้างนะครับ ออกไปทรงพุ่มด้านข้าง นะครับนี่ ก็เลยมาถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ผ่านไป1เดือนก็ทยอยอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นละมุดนะครับ แล้วก็มีบางท่านนะครับสอบถามผมมาว่า ปลูกระยะห่างกี่เมตรนะครับแต่สำหรับต้นเงาะเนี่ยผมจะปลูกห่าง นะครับก็คืออยู่ที่7เมตรนะครับ7 คูณ 8นะครับระยะนะครับ แต่ผมก็จะปลูกละมุดเนี่ยนะครับระยะ4เมตรนะครับเป็นระยะประชิดนะครับ ระยะประชิดยังไงนะครับ ก็คือต้นละมุดเนี่ยนะครับ ผมปลูกไว้เพื่อที่จะทำเป็นต้นพันธุ์ นะครับ พอเขาโตก็จะ ตอนกิ่งออกนะครับ ในอนาคตอาจจะ เอาไว้ทำเป็นต้นพันธุ์อย่างเดียวนะครับ ไม่ได้หวังผลผลิตนะครับ เพราะว่ามันระยะประชิดกับ ต้นเงาะเกินไปนะครับ ก็มีอนาคตนะครับ ในอนาคตก็มีโอกาสที่จะได้ตัดทิ้งนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ โตไหมครับนี่ครับ ต้นนี้ที่ แต่งกิ่งนะครับ แล้วก็ตัดยอดตั้งแต่เล็กนะครับ แล้วก็ผ่านไปเนี่ยครับนี่7 เดือน เดือนนี้เป็นเดือนที่7นะครับ ลงดินนะครับนี่ครับ สูงประมาณ 1.60 เมตรนะครับนี่ทรงพุ่ม แล้วก็ขุดหลุม ทำปุ๋ยหมักนะครับ แล้วก็หญ้าที่ตัดมาใส่หมักตอนนี้ก็เริ่มย่อยสลายเป็นดินนะครับ เนี่ยใบเขาก็จะเขียวแบบนี้นะครับ แล้วก็ยอดก็จะแตกต่อเนื่องนะครับ นี่ครับการตัดยอดก็จะมีผลแบบนี้นะครับนี่ นะครับทำให้เราได้ทรงพุ่ม อันนี้ผมเก็บไว้แค่3กิ่งนะครับทรงพุ่มเขาจะไปแบบนี้ครับ1 2 3นะครับ แล้วก็ กิ่งแบบนี้กำลังออกนะครับนี่ ก็จะได้เป็นแบบ ทรงพุ่มโป่ง นะครับ ทรงพุ่มโป่งก็คือจะทำให้แดด ทั่วถึงดีนะครับ แล้วก็ทำให้เงาะเนี่ยติดดอกติดผล นะครับ เยอะนะครับ ก็เป็นผลดีต่อต้นไม้นะครับ แต่ถ้าเป็นทรงพุ่มสูงทึบนะครับ ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับสำหรับต้นเงาะ นะครับ ส่วนใบไหม้แบบนี้นะครับ เป็นปกตินะครับ คือใบเขาแก่นะครับเขาจะเปลี่ยนใบผลัดใบนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็บำรุงปกติ เน้นสำคัญก็คือ บริเวณโคนต้นเงาะนะครับ เอาให้มีความชื้นตลอดนะครับ ความชื้นไม่จำเป็นต้องรดน้ำนะครับ ช่วงหน้าฝนนะครับ แต่ให้เราหา เศษนี่ครับ เศษหญ้านะครับ ที่เราตัดเนี่ยมาคลุม บริเวณนี้นะครับ ก็จะช่วยรักษาความชื้นได้นะครับ แล้วอีกอย่างก็เวลาย่อยสลายก็จะเป็นปุ๋ยนะครับ ให้กับหน้าดิน นะครับ ซึ่งทำให้ดิน เพิ่มวัตถุอินทรีย์ได้ดีขึ้นนะครับ รากเขาก็จะหากินข้างบนเวลาเราเติมปุ๋ยอะไรเข้าไปก็ อาจจะ ครบถ้วนพอดีนะครับ นี่ครับถ่ายภาพบรรยากาศฝนตกด้วยนะครับ วันนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะครับ ยังรินไปปล่อยๆนะครับ ยังรินอยู่ไม่หยุดนะครับ ตอนนี้ก็ยังรินอยู่นะครับ นี่ครับส่วนต้น อายุต้นเงาะอายุ2 ปีนะครับก็จะประมาณนี้นะครับนี่2 ปี นี่ นะครับโตสูงใหญ่แล้วนะครับ ทีนี้ก็เร่งเร่งเร่งนะครับพอช่วงปลายปีนี้ก็จะ ครบนะครับประมาณสัก2 ปี 5 เดือนนะครับ2 ปี 5 เดือน 6 เดือน2 ปี 5 เดือน 6 เดือนนี่แหละครับอยู่ประมาณช่วงปลายปีนี้ นะครับก็จะทำดอกเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับได้ศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันสำหรับมือใหม่ที่จะปลูกเงาะไว้ทานเองนะครับ อันนี้ย้ำนะครับเป็นเงาะภาคอีสานนะครับ เป็นเงาะในไม่ใช่อีสานธรรมดาอีสานตอนบนด้วยนะครับ อีสาน ตอนบนนะครับอยู่โซน สกลนครบึงกาฬนะครับ ซึ่งปกติแล้วก็จะอยู่ทางภาคตะวันออกนะครับซึ่งพวกนั้นเขาจะ สภาพอากาศก็จะมี ความชื้นเหมาะสำหรับปลูกเงาะมากกว่าทางอีสานนะครับ อีสานเราก็หันมาปลูก ตอนนี้ก็ประสบผลสำเร็จนะครับหลายสวนนะครับ บางสวนก็ปลูกแล้วไม่ติดผลนะครับ บางสวนก็ติดปีหนึ่งแล้วก็เว้นไป2 ปีก็มีนะครับ เพราะว่าปลูกแบบ ธรรมชาตินะครับ แต่ของผมเนี่ยก็จะลองทดสอบดูนะครับปีกายนี้ติดผลผลิตนะครับ ปีนี้ก็จะลองทดสอบดูเหมือนกันนะครับว่าให้เขาติดผลผลิตอีก ปีหนึ่ง นะครับด้วย สูตรที่เคยทำมานะครับ นี่ครับ ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศนะครับท่านใดที่รับชมแล้วนะครับก็ฝากท่านกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทางช่องด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ มา อัปเดตยอดเงาะนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะ ไปอัปเดตผลไม้ชนิดอะไรนะครับฝากท่านกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพนะครับในช่วงพายุเข้านะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ